โบราณเป็นผ้าไหวคู่ได้เวลาเป็นตีเฮ็ดอีหยังทำอีหยังเพิ่นก็ไหวครูเนาะคำโบราณโบราณเพิ่นว่าเพิ่นเว้าไว้มันน่าฟังของเพิ่นได้ญาติโยมเนาะสิทธิกาลิยาน้อมก้มเกตก่อนถวายยอกกระปุ่มมือขาบพระคุณไตแก้วตนโตขาขอมอบพระไตรรัตน์ขอให้เป็นดังบัลลังก์คำที่ทะลงพุทโธเจ้าตาสองกำถวายบูชาต่างประทีปมือสิบนิ้วแทนที่ดอกเทียนต้องของถวายบูชาพระยอดคุณไตแก้วทั้งเราขอนบน้อมคุณแห่งผู้บา กับตั้งบิดาไทยม่านตาตนแม้คุณเป็นเลี้ยงเพี้ยนให้ดอกใหญ่สูงข้าขอหนอนอบนิ้วผู้วิเศษอินพร้อมกับตั้งฝูงเวทาผู้มีฤทธิ์กว้างข้าขออธิษฐานน้อมคุณไทยดอกตัวแดนขอพระคุณจงมาสู้คำน้ำก่อนอยู่ทรงแดถอนขอให้พระคุณจงซอยตีปัญญาไข่แต่งสารแดเด้อนะเห็นว่าละญาติโยมโอ้ยจังแม่นดีเด้อเนาะชีวิตของเฮานี่กะนี่ละ หลักของธรรมะความกตัญญูกตเวทีเนาะบรรยากาศของชีวิตมันก็ยังต้องก้าวต่อไป เดินต่อไปเนาะโอ้วันเวลามันก็หมุนเวียนเปลี่ยนไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บผ่านไปไวอีหลีได้ล่ะเนาะชีวิตของเฮานี่ก็ได้โอ้ยเวลาและวาลีบ่ได้มีที่สิค่อยถ้าไปเด้อออกสัญญาณย่อมสุปุโสคอนมันไปไวคือหยังเนี่ยตัวนี่ก็เว้านะโมสู่ฟังเลยเด้นะโมนะโมว่าซั่นวายวายเนี่ยล่ะนะโมนะมาวันท่าขาบไหวนี่แหละญาติโยมเนาะเป็นหยังเป็นจึงตั้งนะโมเออได้เว้าสู่ฟังเลยเด้เมื่อวานเนี่ยญาติโยมเนาะนั่นล่ะคือความเป็นนะโมนะโมนี่ เว้าถึงคำสอนของพระพุทธเจ้าตัวนะโมนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนั่นบ่งบอก พุทธคุณของพระพุทธเจ้านี่ศักดิ์สิทธิ์พระพุทธคุณอัปปมาโนพุทโธพระพุทธเจ้ามีพระคุณหาประมาณบ่ได้หลายนับบ่ควยนับบ่ถ้วนนะญาติโยมเนาะเอ่อเพิ่นพรรณนาไว้เนี่ยเรื่องพระคุณเนี่ยแต่ว่าก็มาร่วมอยู่นี่ล่ะมาร่วมอยู่ในพระปัญญาคุณพระวิสุทธิคุณเนี่ยล่ะมาร่วมอยู่ในพระมหากรุณาคุณเนี่ยล่ะนะญาติโยมนะโมนี่เป็นสิ่งที่ขลัง พระปัญญาคุณพระวิสุทธิคุณพระมหากรุณาคุณของพระพุทธเจ้าเนาะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนี่ล่ะโอ้ยอดเยี่ยมเพราะฉะนั้นมาสวดพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณอิติปิโสร้อยแปดจบนำกันท่านเจ้าคุณสิพาสวดเองนี่ ยาวเองเลยล่ะคือจังกับทุกเทื่อเวลาที่มีสมโภชพุทธาภิเษกวัดมณีวนารามเนี่ยท่านเจ้าคุณสินำพาสวดเองสาธยายเองลวดว่าซั่นไปเออผู้จับไม่นี่ก็แม่นท่านเจ้าคุณน่ะล่ะร้อยแปดจบมาละเออสิพาสวดร้อยแปดจบเนาะเพราะว่านี่ล่ะเฮาได้ระลึกนึกถึงพระ บริสุทธิคุณพระปัญญาคุณโดยเฉพาะพระปัญญาคุณเนี่ย พระปัญญาคุณเนี่ยเออพระพุทธเจ้าของเฮานี่เพิ่นเป็นผู้มีปัญญาเนี่ยบ่แม่นมีเฉพาะในศาสตร์ที่เป็นพระพุทธเจ้าเท่านั้นเด้ เมื่อเป็นพระโพธิสัตว์ทุกศาสตร์เพิ่นก็มีพระปัญญาทั้งนั้นเด้โดยเฉพาะอย่างยิ่งศาสตร์ที่เป็นพระมโหสถยิ่งด้วยพระปัญญาบารมีปัญญาเป็นเลิศนี่แหละยกตัวอย่าง ตัวอย่างหนึ่งที่ ตอนที่เพิ่นเป็นพระโพธิสัตว์ยิ่งด้วยปัญญาเนาะ มีแม่ยิ่งสองคนแย่งเด็กน้อยกันต่างก็แย่งกันว่าผู้นี้เป็นลูกของโต เด็กน้อยผู้นี้เป็นลูกของโตก็แย่งกันแย่งกันไปแย่งกันมาปรากฏว่าบ่มีผู้ใดตัดสินได้แม้ตุลาการก็บ่อาจสิสามารถตัดสินได้ก็เลยไปฮอดไปถึงพระโพธิสัตว์มโหสถ ให้มโหสถนี่ได้ตัดสิน ว่าแม่ยิ่งสองคนเนี่ยผู้ใดเป็นแม่ของเด็กน้อยผู้นี้เพราะว่าแม่ยิ่งผู้หนึ่งเนี่ยเป็นแม่แท้ๆบ่แม่นแม่ปลอมอีกผู้หนึ่งน่ะปัดเป็นนางยักษินีแบบนี้นางยักษินีแปลงโตมา เป็นคือกันกับแม่ผู้เก่าน่ะละ มันแปลงโตได้ แบบโอ้ยปลอมโตแบบสนิทเลยอะนะเออ ที่มาเอาเด็กน้อยผู้นี้ไปกินให้ได้ว่าท่านไปแปลงโตได้ดี พระโพธิสัตว์มโหสถเพิ่นฮู้ดีว่าผู้ใดเนี่ยเป็นแม่แท้ผู้ใดเป็นแม่บ่แท้ ย้อนว่าเพิ่นมีปีศาจปัญญาความรู้เพิ่นก็เลยออกอุบาย เออว่าเฮานี่บ่สามารถที่ตัดสินได้เอาเอาให้เจ้านี่แย่งกันเบิ่งเด้อว่าซั่นให้เธอทั้งสองนี่แย่งกันเองที่ผู้ใดแย่งเด็กน้อยผู้นี้ไปได้เด็กน้อยก็เป็นของผู้นั้นต่างคนต่างแย่งกันไป ก็เลยดึงแขนเด็กน้อยคนละข้างดึงกันไปดึงกันมาเด็กน้อยมันก็ฮ้องแม่นล่ะก่อนเออพอดึงไปดึงมาเด็กน้อยมันก็ฮ้องแม่นบ่ล่ะญาติโยมย้อนมันเจ็บเด้ แม่ที่แท้จริงย่านว่าแขนลูกสิขาดแขนสิหลุดก็เลยต้องปล่อยด้วยความเลือตนสงสารลูก แต่ว่าแม่ยิ่งที่แปลงโตมาซึ่งนั่งเป็นนั่งยักษ์ที่นี่นะเออเพิ่นบ่ยอมปล่อยบัดนี้ตายก็ตายเพราะว่าตั้งใจสิเอาไปกินเด้เออสิเอาไปกินนะ เออพอเห็นเหตุการณ์จังซั่น มโหสถเพิ่นก็เลยตัดสินเลยบอกว่าเออนี่เดี๋ยวค่อยสิตัดสินว่าซั่น แม่ยิ่งที่ดึงเอาเด็กน้อยผู้นี้ไปได้เนี่ยเป็นนางยักษ์ที่นี่บ่แม่นแม่แท้ๆและก็ยังแสดงปีศาจสามารถยิ่งไปกว่าหันเป็นเครื่องพิสูจน์ ว่าธรรมดาเนี่ยยักษ์ที่นี่เนี่ยสิมีลักษณะสามอย่างก็คือหนึ่งตาบอกกระพริบ สองเวลาเว้าก็มีควันไฟออกจากปากสามนางยักษ์ที่นี่นั่นอยู่ในที่กลางแจ้งเงาสิบ่มีว่าซั่น พ่อพระมโหสถเพิ่นเว้าจังซั่นคนก็แนมเบิ่งบักใหญ่เลยบัดนี้แนมเบิ่งเออเขาก็เลยเห็นชัดแจ้งว่าอ้าวนี่มันนางยักษ์ที่นี่ตัวนี่ว่าซั่นบ่แม่นเออคนธรรมดาตัวนี่ว่าซั่นพวกประชาชนคนทั้งหลายก็เลยพากันลุ่มประชาทัณฑ์นางยักษ์ที่นี่นางยักษ์ที่นี่ก็หนีเลยบัดนี้หนีเตลิดเปิดเปิงไป เออผลสุดท้ายความจริงก็ได้ปรากฏ ว่าเด็กน้อยผู้นี้เป็นลูกของแม่ยิ่งผู้นี้อย่างแน่นอน อันนี้ก็เป็นพระปรีชาสามารถอันหลักแหลมของพระพุทธเจ้า แม้แต่ สมัยเพิ่นเป็นพระโพธิสัตว์ก็มีพระปรีชาสามารถที่หลักแหลมยิ่งได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าด้วยพระปรีชาปัญญาแล้วก็แสดงว่าพระปรีชาปัญญาของพระองค์นั้นเป็นยอดมนุษย์ยอดเทวดายอดพระพรหม บ่มีผู้ใดสู้นี่ล่ะเห็นบ่ล่ะญาติโยมอันนี้ก็คือพระปัญญาคุณที่มีในพระพุทธเจ้านี่ล่ะเห็นว่าเห็นว่าพระคุณของเพิ่นบ่แม่นธรรมดาเด้พระปัญญาคุณนี่ล่ะจึงว่าเวลาเฮาสวดเฮาสาธยายเนาะเมื่อนั้นอาสิภาญาติโยมเนาะโยโสตถาคโต พระตถาคตเจ้านั้นพระองค์ใดอรหังเป็นผู้ไกลจากกิเลสสัมมาสัมพุทโธเป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองวิชาจรณะสัมปันโนเป็นผู้ถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะสุขโตเป็นผู้ไปแล้วด้วยดีโลกวิทูเป็นผู้รู้โลกอย่างแจ่มแจ้งอนุตตโรปุริสธรรมสารถิเป็นผู้สามารถฝึกบุรุษที่สมควรฝึกได้อย่างไม่มีใครยิ่งกว่าสัตถาเทวมนุษย์สานังเป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพุทโธเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานด้วยธรรม ภควาเป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนศาสตร์น่าเห็นบ่สิพาสวดได้เมื่อนั้นท่านเดี๋ยวคุณสิพาสวดสาธยายพุทธคุณธรรมคุณร้อยแปดจบ ด้วยตัวเองเลยแหละเนาะญาติโยมเนาะนี่ล่ะมาเห็นบอกพระคุณของพระพุทธเจ้าอัปปมาโนพุทโธเด้มีพระคุณเอ่อบ่มีประมาณได้สวดร้อยแปดจบเด้ญาติโยมเนาะมันนับอิติปิโสร้อยแปดจบเนาะโอ้พุทธาภิเษกย่ำกังเว้นเนี่ยโอ้จังนั้นก็สิคักเนาะญาติโยมก็บ่โซคนเออต้นเขางามๆเนี่ยผู้ใดเกี่ยวบ่ทันกันล้มละเนระนาดแล้วเนี่ยเออผู้เกี่ยวแล้วเสียวไปตากบ่นี่ไว้เก็บท่านอยู่บ่ล่ะพากันเก็บท่านอยู่บ่ล่ะเออหลายหม่องได้เมื่อวานนี่ฝนตกนะฝนตกแห้งซะแม่แถวม่วงสามสิบแถวเอที่เขาม่วงนี่นะฝนตกแห้งคือกันเด้เนี่ยฝนตกแห้งเมื่อวานเนี่ยแถวอำนาจเจริญบางส่วนก็ฝนตกแห้งคือกันบางหม่องแถวเรื่องนกท่าแถวปุ่นก็ตกบ้างเป็นปลาปลายเนาะเออแถวปุ่นเออทางมุกดาหารก็มีตกบ้างได้เมื่อวานเนี่ย แต่ว่าเมืองอุบลเนี่ยฟ้าเหลื่อมแมบมาบแมบมาบแล้วฝนหำลงมาโอ้ยจังแม่นคักเนาะเอออันนี้ก็เรื่องของฝน ปลายฝนต้นหนาวเห็นบ่ล่ะญาติโยมเอามาระลึกนึกถึงพระ พุทธคุณนะบ่เป็นหยังดอกมาเพราะว่าการที่เฮาได้เฮ็ดบุญได้ทำบุญเนี่ยมันมีความสุขญาติโยมสุผู้สุคนเป็นความสุขได้ระลึกนึกถึงพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณเนี่ยล่ะสวดอิติปิโสพระวิสุทธิคุณพระพุทธเจ้าเป็นบริสุทธิ์แม่นบ่องค์ใดพระสัมพุทธสุวิสุทธสันดานตัดมูลกะเลสมานบ่มีมนมีหมองบัวลากีบ่ปันปัวสุวคนตกรรมจรเนี่ยญาติโยมเพราะอีหยังเนี่ยเพราะนี่แล้วพระพุทธเจ้าเป็นตัดกิเลสได้เด็ดขาดเป็นสมุเสทตัดประหารเนี่ยล่ะความโลภความโกรธความหลงเป็นโตมนกินของใจพระองค์พระองค์ได้สละบัดเลยบ่มีเหลือเลยความโลภความโกรธความหลง เอ่อบ่ มีไล่ว่าซั่นเพิ่นตัดได้เด็ดขาดบ่มีมนทินมัวหมองกันนะเออเป็นสุวิสุทธสันดานตัดมูลกิเลสมารบ่มีมนมีหมองมัวเนี่ยล่ะญาติโยม <coughs> มนทินมันเป็นขี้เมียงของ <coughs> นั่นเห็นบ่อากาศเปลี่ยน <coughs> อากาศเปลี่ยนฝนห้ำที่เมื่อวานเนี่ย มันเป็นขี้เมียงของใจพระพุทธองค์สละได้เบิดญาติโยมสมบูรณ์สุคนเนาะเออสละได้เบิด น้ำพระทัยของเพิ่นก็บริสุทธิ์นี่แหละจึงเป็นพระวิสุทธิคุณนี่แหละญาติโยมพระมหากรุณาธิคุณพระโพธิเจ้าเนี่ยมีพระปรีชาสามารถมีพระเมตตากรุณาหลาย ให้เฮามีนะโม พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิเนี่ยล่ะ พุทโธธัมโมสังโฆเนี่ยล่ะญาติโยมเอ้ยที่เพิ่งตั้งจิตตั้งใจน้อมเอาธรรมะนี่ล่ะน้อมใจไปปฏิบัติตามคำสอนน้อมคำสอนพระพุทธเจ้ามาไว้ที่โต๊ะเฮา พระพุทธเจ้าเป็นสอนอย่าโลภเด้ออย่าโกรธเด้ออย่าหลงเด้ออย่าอิจฉาริษยากันเด้อจังซั่นนะเฮาก็บ่อิจฉาริษยาบ่โลภบ่โกรธบ่หลงเอามีขันติมีความอดทนเฮาก็มีความอดทนแต่แต่ละเฮ็ดให้มันได้นั่นล่ะมันจิตใจแท้ การนึกถึงทั้งสามประการเนี่ยเป็นทั้งประเสริฐแม่นบ่ล่ะญาติโยมเป็นทั้งประเสริฐนะโมนะโมเนี่ยล่ะ เฮาก็สิได้ถึงพระปัญญาคุณพระวิสุทธิคุณพระมหากรุณาคุณแม่นบ่โดยสร้างปัญญาให้มันเกิดขึ้นที่โตเฮาแต่แต่ละเนาะเนี่ยเฮาได้ยินได้ฟังจังซี่แล้วเนาะปัญญามันสิเกิดได้ก็สุตตมยปัญญาจินตามยปัญญาภาวนามยปัญญานี่แหละมีสุจิปุรินี่แหละเนาะหัวใจของนักปราชญ์เอาให้มันได้สุมาจากสุตะมันฟังออกตนญาติโยมฟังท่านเจ้าคุณเบ้ามาลกปกเป็ดผู้โซเมอร์เนี่ยฟังไปฟังมามันก็ได้เกิดปัญญาเกิดความรู้มันฟังมันก็เกิดปัญญาเกิดความรู้ มันเป็นทางให้เกิดปัญญาจิจินตะมันคิดได้ฟังแล้วได้เห็นแล้วเอามาคิดเอามายินตรองเนี่ยแหละญาติโยมคือจังกับเฮารับประทานอาหารเฮากินข้าวต้องเคี่ยวเคี่ยวให้มันละเอียดจังซั่นล่ะเห็นบ่แม่ดีๆบ่แม่นลื่นลุดลื่นลุดลอดอะนะกินเคี่ยวนะปัญญาก็คือคิดจังซั่นล่ะการคิดคือจังกับการเคี่ยวการยำเขาจังซั่นล่ะต้องไตร่ตรองพินิจพิจารณามันจึงสิเกิดปัญญาพุทธพุทธาไต่ถาม ถามเมื่อเฮาสงสัยก็ถาม บ่แม่นถามเพื่อไล่ความรู้ บ่แม่นถามเพื่อล่องภูมิ แต่ว่าถ้ามันสงสัยก็ถามอีหลีนะถามเพื่อให้มันเกิดปัญญาเนี่ยล่ะญาติโยมเนาะ ลิมาจากลิขิซอยจดจำบันทึกเอาไว้สุจิปุริเจ้าล่ะ เพิ่นจึงบอกว่ามันเกิดปัญญาสุจิปุริวินิมุตโตกะทังโสบัณฑิโตภเว ผู้ที่ปราศจากสุจิปุริแล้วเป็นบัณฑิตบ่ได้สุจิปุริจะสัมปันโนบัณฑิโตติปวุจติผู้ที่สมบูรณ์ด้วยสุจิปุริแล้วเป็นบัณฑิตได้เห็นบ่ล่ะญาติโยมโอ้ยจังแม่นคักเนาะมีแต่แนวดีๆได้ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยเออที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นสั่งเพิ่นสอนไว้เออ มันนับบ่ไขว่อีหลีเด้เป็นตะวันฟ้อนเนาะญาติโยมจึงว่าเฮาเกิดมาพบพ่อพระพุทธศาสนาอยู่ในผืนแผ่นดินที่ดีจังซี่ล่ะมันมีความสุขเออได้ยินได้ฟังเรื่องนั่นเรื่องนี้เอออยากฟังกาบปู่สอนหลานอยากฟังกาบย่าสอนหลานได้ฟังเบิดอยากฟังเรื่องนั่นเรื่องนี้เออได้ยินได้ฟังว่าซั่นไปเอออยู่ที่ว่าเฮาสิเออได้ยินได้ฟังแล้วสินำไปประพฤติปฏิบัติบ่จังซั่นนะ คือจังกับในกาบในกาบปู่สอนหลานเนี่ยล่ะปู่สอนหลานที่เพิ่นเว้าเนี่ยเนาะญาติโยมโสโปโซคอนเพิ่นบอกเพิ่นสอนไว้เฮากันเอานำไปเอ่อคือคือจังกับคำเว้าเพิ่นเว้าเว้าง่ายๆเด้ญาติโยมเอ่อเพิ่นเว้าง่ายๆเพิ่นว่า น้ำมดเนี่ยก็มดมันก็ได้กินปลาน้ำมันมาปลาได้กินมดกฎเขานั่นมีหาสีสามฝูงน้องห้ามจือจำเมื่อนาเป็นกำพร้าอย่าสุให้เพิ่นตั้งปลูกเก้หังอย่าสุให้ไกลบ้านปลูกเฮือนห่านอย่าไกลทางหลวงบอนได้ขวงอย่าได้ไปต้องหักพี่น้องฝูงโมวงศา หักลุงตาอาวอาเสื้อโคตรเสื้อผ้าโยดยาเพิกจากกิ้งได้เมียจริงคือได้แม่สร้างได้เมียสั่งผัวนุ่งผ้าไหมหน้าผืนใหญ่เฮ็ดกินก็เหลือเมียบ่ดีมีแต่ความยากเมียปากมั่งผัวเราทำตามบ่ต้องถามมังมีส่วนหน่อยเว้าจ้อยๆขอเขาเพิ่นกินเฮ็ดพินลิ้นฝูงคนเขาย่านเมียเที่ยวบ้านหมาเฮาแต้วแต้วอันหนึ่งนั่นเพิ่นว่าเมียว่อนนั่นยายินทำกินยาค้านคนเข้าบ้านยาต้านความกล้วยคนค้าขายหาเงินเอาไว้ของควรได้อย่าให้เสียคุณเพิ่นทำบุญโตยาทำบาปไปอาบน้ำกัดให้เจ้าสีขาสะหัวน้ำหายคำโศกเศร้าจึงคอยเว้าคำบุญคำท่านให้ลูกหลานจือจำเอาไว้นี่เนี่ยม่องนี่แหละที่ท่านเจ้าคุณได้อ่านในในปูสอนหลานเนาะ อ่าเพิ่นบอกว่าไปเฮ็ดบุญเนี่ยเออต้องรู้จักอาบน้ำแต่งตนแต่งโตต้องสระหัวเออจึงค่อยเว้าคำบุญคำท่านว่านั่นล่ะจึงว่านี่ล่ะมือมือมาสมโพธินี่ล่ะแต่งตนแต่งโตงามงามมาจังซั่น <laughs> เออใส่เสื้อผ้างามงามมาเออบ่เฮ็ดซ้ำซ้อว่าซั่นไปเสื้อผ้างามงามผ้าไหมงามงามใส่มาเออเป็นมหัศจรรย์ได้หน่อยญาติโยมสุผู้สุคนเนาะเออเป็นมหัศจรรย์เนี่ยเนี่ยไปอาบน้ำให้เจ้าสีขาสระหัวน้ำหายคำโศกเศร้าจึงไปเว้าคำบุญคำท่านเปิดว่าให้ลูกหลานจือจำเอาไว้ไผจือได้เว้าต่อกันไปเป็นคนในให้เฮียนความหูเฮ็ดโซโลเขาก็บ่มีกลัวเฮ็ดมั่วๆเขาก็บ่มีย่านไปเที่ยวบ้านก็ให้เบิ่งหนทางคนตาฟางก็ให้หลีกมันก่อนสอนผู้ใหญ่อย่าให้ผู้ใดไปไปแทนเนี่ยเพิ่นหวงแหนอย่าสู่ได้ไปต้อง ของพี่น้องอ่าอย่าสู่ได้ไปขอบอนบ่พ่อก็ให้หาเติมใจเฮ็ดให้ได้บ่มีทางศูนย์คนบ่ควรบ้านเมืองศูนย์เก่าเมืองเจ้ามีศีลมีธรรมเพิ่นสิทำการบ้านเมืองงงคนอยู่ทงในไห้ในหน้าเขาสิพากันสุขมวลเตือนมีล้นเลือนบ่มีทางล่องเงินอยู่ถงอย่าเว้าอวดอ้างผู้เพิ่นบ่อ้างมีมากกว่าโตเห็นบ่ละญาติโยมเออผู้เพิ่นบ่อ้างนี่มีมากกว่าโตเนาะใจโมโหพาโลกกันมากเสียพอปากมันหูเป็นกรรมบ่เห็นงามมันหูเห็นยากยาโลภมากเกิดจากโมโหเพิ่นตั้งโตให้ไปเกี่ยวเว้าบ้านเมืองเก่ามีเฒ่าหลายคนบ้านเมืองจนเพราะมีแต่คนเว้าเออเบิ่งที่ล่ะบ้านเมืองจนเพราะมีแต่คนเว้าบ่มีอ่าบ่มีคนทำอ่ะนะคือจังกับเขาเว้าประชดประชันอ่าบอกว่าไอ้อีหยังก็ไอ้พวกเอ่อ no action no action เอ่อ talk only อีหยังทำนองเดียวนะปูสิเราตามหีดเมืองคนอยู่หลายคนดีกว่าอยู่น้อยเว้าจ้อยจ้อยซอยสั่งซอยสันอยู่น้ำกันซอยสันซอยสางนี่ล่ะ